คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Tron Ares ครับ สวัสดีครับพี่โอ๋ นิติเทพ OKnitithep ครับ วันนี้เราคุยเรื่อง Tron Ares พี่โอก็เลยใส่เสื้อแดงมาโอไม่ได้เป็น fun club ฟุตบอลอะไรนะครับ นี่เสื้อของทางเพื่อนน้องสาวเขาฝากโปรโมทนะครับ เสื้อแมวยูครับไม่ใช่แมนยูพี่โอได้ดูในระบบ IMAX 3 มิติที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาบางกะปิซีนีเพล็กซ์ต้องขอขอบคุณเมเจอร์ไว้ณโอกาสนี้ แล้วก็ขอบคุณเมเจอร์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอมีโอกาสได้ทำคลิปอย่างสะดวกสบายนะครับ มอบอุปกรณ์มีสื่อโปสเตอร์โปสการ์ดนี่คือโปสการ์ดที่จะแจกสำหรับคุณผู้ชมทุก หนึ่งที่นั่งอ๋อมันมีโปสการ์ดของไทยอีกนะ แต่ว่าอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แล้วก็มีโปสเตอร์นี่เอานี่ไม่ใช่ อันนี้ธี่หยด อันนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อระบบ IMAX พร้อมกัน สองเรื่องควบนะครับสองเรื่องควบนี่ก็คือต้องจ่ายทั้งสองเรื่องนะ เรื่องธี่หยดของต้นเดือนแล้วก็ธี่หยดอยู่ใน IMAX 1 สัปดาห์ก็จะมาเป็น Tron อีก 1 สัปดาห์ครับโปสเตอร์ IMAX หายไปไหนละ อยู่แถวๆนี้แหละ พี่โอหาไม่เจอแล้วนะครับ ก็แวบเจอแล้วครับโปสการ์ดของไทยนะครับสำหรับเวอร์ชั่นเสียงไทยที่คุณผู้ชมจะชม 2 ที่แล้วก็ได้รับ 1 เซต 1 เซตมี 3 ภาพไปเลยนะครับ ก็คือ ทั้ง 3 ภาพนี้เขาพิมพ์ติดกัน แล้วมีรอยประให้นะครับสำหรับจะฉีกออกมาเป็น 3 การ์ดได้ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่พากันไปดูในระบบเสียงไทยอย่างน้อย 2 ที่ขึ้นไป 2 ที่ก็ได้รับ 1 เซตเซตละ 3 ภาพ แต่สำหรับเสียงภาษาอังกฤษก็อันเดียวกับโปสเตอร์นะครับ เสียงภาษาอังกฤษก็เป็นอันนี้ 1 ที่ต่อ 1 ภาพไปเลยครับ ก็เป็นหนังที่ทำรายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในสำหรับต่อภาคนี้นะครับ ภาคแรกออกมาปี 1982 ภาคนั้นทำรายได้ถึง 33 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสมัยก่อนนะประมาณ 20 37 38 ปีที่แล้วถือว่าสูงมากนะครับ ก็เจฟ บริดเจสก็แสดงเป็นทั้ง เควินฟลินแล้วก็เป็นตัว ที่อยู่เป็นตัว AI เป็นปัญญาประดิษฐ์ ตอนนั้นก็เป็นแค่บิตเป็นแค่หน่วยเป็นแค่โปรแกรม สักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วภาค 2 ก็เกิดขึ้นในปี 2010 ตอนนั้นพี่โอจำได้ทางดิสนีย์ชวนพี่โอไปดูเรื่องนี้ในรอบสื่อ 2 ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยจะเป็นตัวอย่าง ตอนนั้นทรอน ของปี 2010 จะออกแนวสีฟ้านะครับ ตอนนั้นจะเป็นมีตัวอย่างแล้วก็ตัดเฉพาะฉากแอคชั่นใหญ่ๆ ในระบบ IMAX มาให้ดูเลย รู้สึกจะให้ดูอยู่ 20 หรือ 40 นาทีเนี่ยจำไม่ได้แล้ว ตื่นตาตื่นใจอลังการมาก ตอนนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่เมื่อ 15 ปีที่แล้วนะ รู้สึกว่ามันแปลก มันใหม่ มันมี ความยิ่งใหญ่อลังการตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็ภาคนั้นทำรายได้สูงถึง 400 ล้านเหรียญสหรัฐทั่วโลก แต่พอมาภาคนี้เขาเหมือนกับไม่ได้โปรโมทอะไรใหญ่โตขนาดนั้นพี่โอก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ไปดูรอบสื่อแล้วนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้เปล่าอ๋อมีโปสการ์ดโปสเตอร์อีกอันหนึ่งนี่คือโปสเตอร์สำหรับคุณผู้ชมที่ชมในโรงภาพยนตร์ IMAX อันนี้ได้มาจากบางกะปิ Cineplex นะครับโปสเตอร์เขาว่ากันว่ามีหลายแบบหลายเวอร์ชั่นที่ไม่ซ้ำกันแต่พี่โอได้ลายนี้ คุณผู้ชมได้ลายไหนก็ลองเอามาอวดกันนะครับถ้าโพสต์รูปใน YouTube ไม่ได้ก็ใน TikTok หรือใน Facebook ก็น่าจะโพสต์ให้พี่โอดูได้ว่ามันเป็นที่ไหนมียังไงบ้าง ก็จะฉายในระบบ IMAX จนถึงวันพุธนี้วันพุธที่ 22 พี่โอขอไว้ที่ทำคลิปช้านะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 6 และ 6 ใช่ไหม6วันที่ 9 แล้วเพราะว่าธี่หยดเข้าตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ ธี่หยดอยู่ในโรงภาพยนตร์ได้ 8 วัน แล้วก็เรื่องนี้เข้ามาวันที่ 9 พี่โอดูสามมิติอันนี้ดูธรรมดา ก็ฉาย 2 สัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 23 ไปก็จะกลายเป็นเรื่องดาบพิฆาตอสูร บางสาขาก็จะมีเชนซอแมน ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าทรอนอาจจะคงเหลืออยู่สัก 2 รอบก็ไปหาดูได้แต่สามมิติน่าจะไม่มีแล้วนะครับ ไปดูสามมิติเถอะสามมิติยิ่งใหญ่ตระการตาอลังการมากตื่นตาตื่นใจมาก พี่โอชอบเรื่องนี้มากคะแนนใน IMDb ของนักวิจารณ์และประชาชนต่างกันนะครับของนักวิจารณ์เนี่ยทั้ง IMDb ทั้งเว็บมะเขือคล้ายๆกันก็คือให้ต่ำให้ไม่ผ่าน แต่ว่ามะเขือก็ให้เน่า แต่ว่าประชาชนเนี่ยในเว็บมะเขือสูงถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 86 87 เนี่ยแล้วส่วนใน IMDb เท่าๆกันทั้ง 3 ภาพเลย 6.7 ภาคแรกแล้วก็ภาคนี้แล้วก็ 6.8 ภาคที่แล้วนะครับ <laughs> อวตารไม่เกี่ยว อวตารนี้เดี๋ยวจะฉาย3มิติเดือนธันวาคมนะครับโปรดติดตาม ก็ภาคนี้ผู้กำกับชาวนอร์เวย์ครับ ผู้ที่เคยทำผลงาน Pirates ภาค Lazarus แล้วก็ Maleficent ภาค 2 Mistress of Evil ทั้งสองเรื่องสนุกมากเลยนะ แล้วอันนี้ก็สนุกไม่ใช่ไม่สนุก แต่นักวิจารณ์เขาอาจจะอยากจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่ คือด้านภาพเนี่ย ด้านภาพด้านเสียงมันก็ตื่นตาตื่นใจอลังการ แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นตามคาดมากกว่า มันไม่ได้เกินคาดในความรู้สึกของนักวิจารณ์นะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคนโลกของคนที่ต้องเจอกับการรุกรานของโลก AI โลกปัญญาประดิษฐ์ คล้ายๆพวก Matrix iRobot Terminator อะไรอีกล่าสุดก็ Mission Impossible นะครับเบิ้ลมันเป็นพล็อตที่ค่อนข้างซ้ำซากว่าเราควรจะต้องกลัว AI ถึงขนาดไหนแล้วพี่โอจริงๆเป็นคนกลัว AI มากแล้วพี่โอก็ยิ่งดูเรื่องนี้พี่โอก็รู้สึกว่า AI เนี่ย มันน่าจะคิด อะไรเองได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AI หรือระดับต่ำที่เรียกว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรือหน่วยความจำอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันประมวลผลได้แล้วมันคิดได้แล้วต่อไปมันก็จะมีความรู้สึก แล้วพอมันมีความรู้สึกเนี่ยมันก็คิดว่ามันจะมีมนุษย์ไปทำไม <laughs> มันก็อาจจะออกจากโลกของมันออกมาสู่โลกของเราก็ได้นะครับ ในเรื่องนี้มันมีการ หลุด จากโลกคอมพิวเตอร์มาโลกของเรา แล้วมีหลุดจากโลกของเราเข้าไปในโลกของคอมในโลกของ AI ทั้งสองอย่าง ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่สนุกมาก พี่โอดูเรื่องนี้ 2 ชั่วโมงไม่มีเบื่อเลย มีตัวละครเก่ากลับมาด้วยนะครับ เควินฟลิน ดูโปสเตอร์ใหญ่หน่อยก็แล้วกัน เควินฟลินก็คือ เจฟบริดเจตนะครับ เป็นดารา ระดับออสการ์จากเรื่อง Crazy Heart อ๋อส่วนพระเอกภาคนี้จาเร็ดเลโต ครับ ก็เป็นออสการ์เหมือนกันจากเรื่อง Dallas Buyers Club ใช่ไหมพี่โอท่องจำมาก่อนที่จะทำคลิปนะครับ ก็เขาเคยแสดงเป็นโจ๊กเกอร์ใน Suicide Squad ดังนั้นข้อมูลสถิตินี้เป็นสถิติที่สุดยอดเลยคือตัวละครโจ๊กเกอร์ทั้ง 4 เวอร์ชั่นที่เป็นฉบับภาพยนตร์คนแสดงฟอร์มยักษ์เนี่ย ทุกคนล้วนได้รางวัลออสการ์หมดจาเร็ดเลโตได้จาก เรื่องอื่นนะครับแจ็คนิโคลสันก็ได้จากเรื่องอื่น แต่วาคินฟินิกซ์กับ ใครล่าสุด วาคินฟินิกซ์เล่นเรื่องโจ๊กเกอร์ฮีทเลเจอร์เดี๋ยวไม่ใช่ล่าสุดแต่ว่าเพิ่งจะดูซ้ำอีกรอบที่เขาเอากลับมาฉายใหม่ The Dark Knight นะครับสองคนนี้ได้จากบทของโจ๊กเกอร์เอง เท่ากับว่าบทโจ๊กเกอร์ คนที่ไม่ได้รางวัลออสการ์เล่นไม่ได้นะต้องแสดงว่าเป็นดาราระดับคุณภาพมาก แต่ก็มีเสียงติติงว่าภาคนี้ที่เจ๊งเพิ่งจะทำรายได้ไป100 ล้านเองนะครับ จากการลงทุนสร้างไม่นับค่าโฆษณาไม่นับ ค่า ส่วนแบ่งของโรงไม่นับค่าการตลาดอื่นๆ ก็180 ล้านแล้ว ถ้าจะให้คืนทุนต้อง400 ล้านอย่างภาคที่แล้ว แต่ว่าโอกาสเป็นไปได้ยากมาก เพราะตอนนี้ 2 สัปดาห์แล้ว แล้วก็ยอดก็ตกฮวบฮวบแล้วในขณะที่ตอนนี้ Black Phone ภาค 2 ก็เข้าแล้ว แล้วสัปดาห์หน้ายังจะมีเรื่องอื่นๆ ไล่มาอีกนะครับ เรื่องนี้ก็น่าจะไปได้ น่าจะไม่ถึง 200 ล้านก็ขาดทุนเสียดายตอนจบทิ้งเชื้อไว้อย่างดี พี่โออยากจะดูภาคต่อแต่คงจะไม่มีโอกาสแล้ว เพราะได้ข่าวว่าดิสนีย์สั่งระงับโครงการทรอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียดายมากคุณผู้ชม ถ้าเราระดมสรรพกำลังไปดูกันหน่อยนะ ทั่วโลก ให้หนังมันกระเตื้องขึ้นมาเอาสัก 300 ล้านรวมกันก็ยังดีนะครับแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็ได้แต่ฝันต่อไปว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะเอากลับมา รื้อฟื้นใหม่ก็ได้ เพราะว่าแต่ละภาคเนี่ยก็ทิ้งห่างกันเยอะ ภาค 1 กับภาค 2 ก็ 22 28 ปีนะครับ ภาค 2 กับภาค 3 ก็ 15 ปี อีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ยอย่างน้อยเขาอาจจะ คิด อะไรใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็หาเรื่องใส่ลงไปในทรอนภาค 4 ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าเจฟบริดเจตไม่รู้จะยังอยู่กับเราหรือเปล่า ก็ แต่ต้องเป็นพล็อตที่แปลกๆใหม่ๆอ่ะถึงเวลานั้นอีก15ปีข้างหน้าพี่โอว่า AI อาจจะครองโลกแล้วจริงๆก็ได้นะครับนอกจากสองคนนี้อาจิเลียนแอนเดอร์สันโอ้โห นางเอกที่พี่โอชื่นชอบมากจากเรื่อง X-Files ก็มาด้วยนะครับอันนี้เล่นเป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างมีความซื่อตรงบริสุทธิ์ยุติธรรมมากส่วนคุณลูกอีวานปีเตอร์สเล่นเป็นจิลเลียนในคุณแม่จิลเลียนคุณลูกจูเลียนนะครับอีวานปีเตอร์สคนนี้เล่นดีมากเลยเรื่องนี้ได้แบบว่า เข้าถึงตัวละครคือพี่โอชอบความคิดภายในใจของเขาชอบการแสดง inner ภายในออกมาที่บางทีเขานิ่งๆไม่ต้องพูดอะไรแต่ความรู้สึกภายในเราเห็นเต็มเปี่ยมว่าคนนี้เขากำลังคิดอะไรกำลังจะทำอะไรนะครับคือ เป็นตัวร้ายของเรื่องคนนี้เป็นคนตัวต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในภาคนี้ส่วนนี้นางเอกครับเกรตาลีจากเรื่อง Past Life พี่โอก็ชอบมาก Past Life หนังอเมริกันเกาหลีที่ อะไรนะมีแฟนเก่าติดต่อมาแล้วก็อยากไปเจอกับแฟนเก่าในขณะที่แฟนใหม่ก็นั่งกินเครื่องดื่มรอ น่ารักแล้วก็กำลังจึ๊กจึ๊กจึ๊กอะไรกับแฟนเก่าโอ้สนุกอ้าวเป็นเรื่องไม่สนุกเหรอเรื่องนี้เป็นการพลิกบทบาทเธอมาเล่นแอคชั่นนะครับทำให้พี่โอรู้สึกว่าแปลกดีเหมือนกันส่วนคนนี้ ชื่ออะไรนะโจดี้เทอร์เนอร์สมิธมั้งอันนี้ตาจริงพี่โอขอโทษนะครับไม่ได้หาข้อมูลไว้เธอค่อนข้างมืดมนเหลือเกินนะครับไม่พี่โอไม่ได้บูลลี่ว่าเธอดำนะพี่โอหมายความว่าบทของเธอเนี่ยเป็นบทที่ค่อนข้างมืดมนเป็นบทที่ dark ไม่ได้เกี่ยวกับตัวนะครับก็ตัวด้วยนั่นแหละก็ dark ทั้งหมดเลย 100% เศร้าเป็นบทเศร้าถึงจะเป็นโปรแกรมแต่พี่โอว่าเขาเชื่อว่าเธอก็ต้องมีความรู้สึกในหนังทำให้มีความรู้สึกและเพลงประกอบโดย Nine Inch Nails ครั้งที่แล้วเป็น Daft Punk นะครับ Nine Inch Nails โอ้เพลงดีมากแล้วยังมีอีกเพลงหนึ่งอันนี้ดนตรีประกอบและเพลงประกอบอื่นๆนะครับมีเพลงหนึ่งซึ่ง มีใส่แทรกสำคัญในเรื่องนี้ของ Depeche Mode I Just Can't Get Enough เป็นเพลงเดียวกับที่อยู่ใน Minecraft The Movie ก็เพลงนี้แสดงว่าคนที่ คลั่งไคล้เทคโนโลยีน่าจะชื่นชอบนะครับหมายความว่าการพัฒนาการของความทันสมัยเหล่านี้มันไม่มีวันพอหรอกมันต้องไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ฉาก ใน IMAX ระบบ3มิติมีพุ่งออกมาด้วยตื่นตาตื่นใจอลังการมากพี่โอชอบมากพี่โออยากให้เรื่องนี้ได้9เต็ม10เลยครับถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ ทรอน แอรีส